สวัสดีครับ มาพบกับรีวิวแบบกากๆอีกตามเช่นเคยนะครับ กับ Icecyvictory นะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะ เพื่อนรักแห่งมิตรภาพ <laughs> ในวงการอีกาก็ ก็ได้รู้จักใครหลายๆคนเนาะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เพื่อนคนนี้ก็คุยอยู่ด้วยกันทุกวันปรึกษาข้อมูลจนวันนึงอ่ะผมอ่ะก็อยากจะลองซื้อเสื้อวินเทจก็เลยสั่งกล่องสุ่มมาอะไรประมาณนี้ก็เลยไปคุยกับเขา เขาเขาก็ให้ข้อมูลเรื่องเสื้อผ้าวินเทจได้ดีมากๆเลยนะ เออโอเคเลย ก็แล้วคราวนี้ก็เซอร์ไพรส์กว่าเดิมนะ คือส่งเสื้อมาให้ฟรีๆ อยากแบ่งปัน โหโคตรสุดยอดครับ จริงเพื่อนนี้ เขาชื่อ A นะ เพื่อนชื่อ A อายุเท่ากันเลย เท่ากันเป๊ะ อ่า ก็มารีวิวแล้วกัน ก็ที่รู้ว่าเห็นเป็นเสื้อวง Czh อะไรสักอย่างนี่แหละ วงนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เป็นเนื้อผ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเพลงปีหนึ่งเก้าก็อะไรนะ หนึ่ง หนึ่งเก้าหกเก้ามั้ง ปีเจ็ดศูนย์แหละ เจ็ดศูนย์อะ ปีเจ็ดศูนย์ เป็น แล้วก็อันนี้เป็นเพลงข้าง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ผมก็จำเนื้อรายละเอียดเนื้อหามากไม่ได้ ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะ เป็นเสื้อเหมือนเสื้อเล่นทัวร์ ทัวร์ปี สองพันเจ็ด แหละ เออ ก็ถือโอเค และสีดำด้วยผมชอบ นี่มา ก็วงนี้จะก่อตั้งเมื่อปี เจ็ดศูนย์ นะ หนึ่งเก้าหกเก้า เกือบ เจ็ดศูนย์ แหละ อ่า เป็นเนื้อผ้าร้อยป้ายเรือแดง ก็ผมก็ไม่ค่อยรู้ไงว่าป้ายเรือแดงหรืออะไร เป็นอะไรยังไงนะ สำหรับคนเล่นเสื้อน่าจะรู้จัก ก็มาโอ้ห่อมันแน่นหนาเลย ผมไม่กล้าแทงลึกแน่เดี๋ยวโดนเนื้อผ้า แล้วผมตัดตัดแค่บางส่วนเป็นก๊อตเทปแล้วกันห่อมาแน่นหนาเลยโอ้อ่ะแกะเลย คัตเตอร์ไม่รู้หายไปไหนผมเลยต้องใช้กรรไกรไงเรื่องของเรื่อง มันก็เลย ใส่นี่หน่อย โอ้สวยนะเนี่ย เออเห็นเปิดพอดีช่องเห็นหน้าพอดีเลย หน้านักร้อง นี่ครับ สวยงาม อืม โอ้เนื้อผ้าดีนะ นี่ชัดๆท็อป สวยเลย นี่ไงเป็นเสื้อเหมือนเสื้อเล่นทัวร์คอนเสิร์ตนะ โอ้หาของหายากนะไอ้พวกเสื้ออย่างเงี้ยผมชอบนะอย่างนี้เลยอ่ะ แบบข้างหลังแบบเป็นเหมือนปีคอนเสิร์ตอ่ะ เดี๋ยวผมไปใส่ให้ดูแล้วกันเนาะ โอเค นี่ก็เดี๋ยวให้ดูแบบใกล้ๆก่อน ตื่นเต้นตื่นเต้น เพื่อนส่งมาให้ นี่ นะ อันนี้ก็เป็นป้าย ป้ายเรือแดงอย่างที่เขาบอกนะ ป้ายเรือแดงมันคืออะไรเอ่ย ถ้าสาวกเสื้อน่าจะรู้จักนะป้ายเรือแดง โอเคครับแล้วก็นี่เสื้อข้างหลังก็ Summer Tour สองพันเจ็ด มันน่าจะกลับหลังนะตัวเลขอ่านไม่ออกแน่นอน โอเคเดี๋ยวผมไปใส่ให้ดูครับ ใส่ได้พอดีเลย ไม่หลวมมากไม่คับมากดีตัว โอเคเลย อ่าสวยนะ นะ ยัง โอเค นี่คือข้างหลัง สวยงาม อืมเลยเสื้อ จากเพื่อนเอนะในมิตรภาพแห่งในกลุ่มอีกานะครับรู้จักกันผ่านกลุ่มนะ เออรู้จัก ได้ไม่กี่เดือนเองโอ้โหเสื่อมเสื้อให้เลยสุดยอดมาก ก็ใครที่จะสะสมโมเดลหรือ หาซื้อโมเดลอีกาในกลุ่มก็ติดต่อคนนี้ได้คนนี้ ราคามิตรภาพบอกเลยนะครับ ก็ ไปเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ โคตรสวยเลย เออชอบอ่ะ
Joy of our yeah. It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great.